สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NCC วันนี้เราก็จะมาแนะนำวิธีการกดรับของฟรีต่างๆนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นชุดบวกสิบฟรีนะครับ อาวุธบวกสิบฟรีนะครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนของ costume ฟรี Shadow ฟรีนะครับ หรือว่าจัมป์ตัวละครฟรีนะฮะ ก็จะเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ ก่อนจะไปดูกันนะครับผมฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์กับช่อง NCC ของเราด้วยนะครับผม ป่ะ ไปดูกันฮะ ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และมีผู้ติดตามมากกว่า สามแสน คน เติมบัตร Razer Gold Pin ในราคาพิเศษสุดคุ้ม สามารถเติมได้ที่เว็บไซต์ richman shop dot com หน้าเว็บมีเมนูให้เลือกมากมาย ชำระง่ายได้หลากหลายช่องทาง มีบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย หรือบัตรเติมเกมสุดคุ้ม ไม่ว่าจะเป็น Roblox Riot Steam รวมทั้งบัตรอื่นๆ เช่น Grab Line Tinder ถ้าเพื่อนๆอยากเติมเกมในราคาสุดคุ้ม อย่าลืมนึกถึงร้าน Richman Shop โน หนึ่ง เรื่องเติมเกม อ่าโอเค ก่อนที่เราจะไปดูวิธีการรับของฟรีต่างๆนะฮะ ผมก็แนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยกรอกโค้ดตัวนี้ก่อนนะครับ ก็เป็นโค้ดที่ขึ้นรูปมานะฮะ ลิงก์เติมโค้ดเนี่ยอยู่ใต้ description นะครับผม อ่ะโอเค เมื่อเพื่อนๆกรอกโค้ดเสร็จแล้วใช่ไหมฮะ เพื่อนๆก็เข้ามาดูที่ Rodex นะครับผมตรงนี้นะฮะ ตรงคำว่าจดหมายนะครับ แล้วก็มาตรงคำว่าประกาศนะฮะ เพื่อนๆก็จะได้ตัวของที่เขาแจกมาให้ในอีเวนต์นะครับผม ก็จะเป็นพวกเลือดเลดิกนะครับ โค้ดนี้เนี่ยมันใช้ได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภานะครับผม อ่ะ เราก็ได้มาแล้วใช่ไหมฮะ กดรับไปนะครับ อ๋อ ลืมบอกนะครับ เพื่อนๆที่ลงทะเบียน jumping มาเนี่ยนะครับ ใบ jumping ก็จะอยู่ในนี้แล้วนะฮะ ก็กดรับมาพร้อมกันเลยครับผม กดรับมาปุ๊บ อ่ะ ทีนี้ก็ให้เดินไปเมืองได้เลยนะฮะ อ่ะ พอมาถึงเมืองเสร็จปุ๊บ เอ็น พี ซี Jumping เนี่ยจะอยู่ตรงด้านฝั่งซ้ายตรงนี้นะฮะ อ่า นี่นะครับผม เอ็น พี ซี Jumping Event นะฮะ ก็เราได้ใบมาเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เนาะนะฮะ ที่เราลงทะเบียนหน้าเว็บนะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆลงทะเบียนไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะฮะ เพื่อนๆก็ไปเก็บเลเวลตามปกตินะครับ อ่า พอเก็บเลเวลตามปกติเนี่ย ไอ้กล่องของที่เราจะได้ที่ผมจะพาเพื่อนๆไปรับของฟรีเนี่ยก็ได้เหมือนกันทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะจัมป์หรือไม่จัมป์นะครับ แต่จัมป์มันก็ได้ไวกว่าแค่นั้นเองนะฮะ อ่ะ เราก็กดคุยไปนะครับผม เราจะ jumping เป็นอาชีพอะไรที่เราจะเล่นนะครับ เดี๋ยวตัวนี้เนี่ยผมยกตัวอย่างเป็น Stoker แล้วกันเนาะนะครับ อ่ะ เอา Stoker เราจะเล่นเป็น Shadow Chaser นะ อ่า ค่ามั่นใจ อ่า นี่ เลเวลเราก็จะอัพมาเป็น เก้าสิบเก้า นะครับผม ก็จะกลายเป็น Novice High นะฮะ อ่า ก็ให้อัพ skill ให้ครบนะครับผม แล้วก็กดไปปุ๊บ พออัพ skill ครบเสร็จปุ๊บนะฮะ ก็ให้กดจัมป์อีกนะครับ อ่า เราก็จะเป็น อ่า เป็นโจรแล้วนะครับ แล้วเราก็อัพ skill ให้ครบนะฮะ อ๋อ กดอีกทีนึงก่อนนะครับ เพื่อรับ job นะครับผม อ่ะ พอกดรับ job เสร็จก็กดอัพ skill ให้ครบนะฮะ อันนี้ แปด อันนี้ สิบ สิบ โอเค อ่ะ เรียบร้อยพออัพ skill ครบนะฮะ ก็กดอีกนะครับผม ปึ๊บ อ่า ก็จะได้เป็น Stoker นะฮะ เป็น Stoker เก้าเก้า job หนึ่งนะครับ ก็กดอีกรอบหนึ่งเพื่อเอา job นะครับ ก็จะได้เป็น job เจ็ดสิบ นะฮะ แค่เท่านี้นะครับ เราก็รับไอตัวจัมฟรีนะฮะ ก่อนที่เราจะไปเปลี่ยนคลาสสามเนี่ย เพื่อรับของฟรีต่างๆนะฮะ ก็ให้เพื่อนๆอัพ skill ให้ครบก่อนนะครับผม ก็อัพไปเลยนะฮะ ปึ๊บ อ่ะ อัพครบเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนคลาสสามกันก่อนนะฮะ อ่า โอเค เมื่อเรามาถึง map พอนแล้วนะฮะ ก็ให้เพื่อนๆคุยกับ เอ็น พี ซี แว่นดำนะครับผม เดี๋ยวผมกด slash show shop ก่อน จะได้มองง่ายขึ้นนะฮะ อ่า slash show shop ปุ๊บ เอ็น พี ซี ก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะ ตัวแว่นดำผมแดงนะครับ เพื่อนๆกดเข้าไปเลยนะฮะ อ่ะ พอเข้ามาแล้วนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมเตรียมไอ้เจ้าตัวใบเปลี่ยนคลาสสามด้วยนะครับ ตัวนี้เนาะนะฮะ เก้าสิบเก้า บาทนะครับ ก็จัดไปนะฮะ หนึ่งใบเพื่อความรวดเร็วนะครับ เพื่อนๆบางท่านอาจจะไปเปลี่ยนตามแบบปกติที่ไม่ต้องเสีย อ่า เสีย เก้าสิบเก้า บาทก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่สะดวกนะฮะ แต่เราเน้นไวนะครับ เปิดกล่องได้เลยฮะ แล้วก็กดคุยกับ เอ็น พี ซี ปุ๊บ ถ้าต้องการเปลี่ยน อ่า พร้อมแล้ว แค่เท่านี้เราก็เปลี่ยนเป็นคลาสสามได้แล้วนะฮะ ตัวนี้ก็เป็น Shadow Chaser นะครับ ทีนี้เนี่ยพอเราเปลี่ยนคลาสสามเสร็จเราจะเลเวล เก้าสิบเก้า แล้วก็ job หนึ่งใช่ไหมฮะ ให้เพื่อนๆเนี่ยกดไอตัวยาเรดิกที่ผมให้เติมโค้ดในช่วงแรก กดไปเลยฮะ หนึ่งอันก่อนนะครับ ปุ๊บ อ่า กดหนึ่งอันก็ได้เลเวลร้อยนะครับ พอเลเวลร้อยเสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆเดินลงไปล่างพรนะครับ ล่างพรไปรับของ booster ก่อนนะฮะ อ่า ไปรับของกันก่อนนะครับ อ๋อ ก่อนไปรับของนะฮะ ก็กดเปิดกล่องด้วยนะครับ ลืมบอกนะฮะ ไอตัวกล่อง booster pack นะครับ เปิดมันให้หมดนะฮะ อันนี้เป็นคอร์สฟ้า วี หนึ่ง นะครับ ก็เพื่อนๆจะเปิดมาใช้งานเลยก็ได้นะครับ หรือถ้าเกิดไม่เปิดก็เก็บเข้าคาฟ้าได้นะครับ แต่นี่เดี๋ยวผมยังไม่เปิดเนาะนะครับ อ่า เราเปิดจนครบเลเวลร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้ในส่วนของหมวกไลเวิร์ดกับ costume มานะครับ แล้วก็ได้ตั๋วมานะฮะ เราเอาตั๋วเนี่ยไปแลกอาวุธ แล้วก็แลกชุดฟรีสุดโหดนะครับ อยู่ล่างพรนะฮะ ก็เดินมาเลยครับผม อ่า เอ็น พี ซี ตัวแรกเนี่ยนะครับ แลกอาวุธจะอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่นะครับ คนเยอะมากนะครับผม บางทีเราอาจจะมองไม่เห็น เอ็น พี ซี นะฮะ ต้องซูมๆหน่อยนะครับ ก็คุยกับตัวนี้นะครับ เลือกอันดับแรกนะฮะ อ่า ก็ให้เลือก อันนี้ของผมเล่นเป็น Shadow Chaser ก็ใช้เป็น Boosting Dagger นะครับ ปึ๊บ รับมาแล้ว แล้วก็ในส่วนของชุดนะครับ ก็เลือก Booster Armor นะครับ เลือกเป็น Attacker เราสาย เอฟ เอ็ม เนาะ อ่ะ เราก็จะได้กล่องมานะฮะ เปิดปุ๊บ อ่า มันก็จะได้พวกชุดฟรีนะครับ นี่ก็คือชุดฟรีนะฮะ ยังไม่พอแค่เท่านั้นนะครับผม ยังไม่พอแค่เท่านั้น เราแลกไอตัวคอร์สอีกนะฮะ แลกตัว Shadow Booster นะครับ มันก็มีไอตัว Watcher ให้อยู่นะฮะ กดแลกปุ๊บ อ่า ได้ Booster อาชีพมาแล้วนะครับ ก็ใส่ไปนะฮะ อ่ะ อันนี้ก็คือของฟรีในระดับหนึ่งนะครับ ทีนี้เนี่ยเพื่อนๆบางท่านก็อาจจะสอบถามว่า แล้วเห็น อ่า มีบางท่านเนี่ยใส่บวกสิบ หรือเห็นผมเนี่ยใส่บวกสิบเนี่ย มันได้จากอีเวนต์กดตรงไหนนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวผมเปิดอันนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ เปิดไอ้เจ้าตัวกล่องฟรีก่อนนะครับ อ่ะ ตัวนี้เนาะ กล่อง jumping นะฮะ เลเวลร้อยกดมาปุ๊บ เราจะได้เลือดเรดิกสิบขวดนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็แล้วแต่เพื่อนๆว่าเพื่อนๆจะกดเลยไหม หรือจะไปกดในช่วงเลเวลร้อยห้าอะไรอย่างเงี้ย แต่ในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมกดเลยแล้วกันให้มันเลเวลร้อยสิบห้าไวๆนะฮะ จะได้แลกของฟรีให้ดูเลยนะครับ ก็กดไปเลยฮะ ปึ๊บ ร้อยสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ร้อยสิบแล้ว สิบเอ็ด ร้อยสิบสอง ร้อยสิบสาม ร้อยสิบสี่ ได้ร้อยสิบสี่นะฮะ ขาดอีกเวลหนึ่ง อ๋อ ผมมีในคาฟ้าอยู่ อ่ะ เดี๋ยวไปเอาในคาฟ้าอีกอันหนึ่ง เอาเลือดเรดิก โอ้ ในคาฟ้ามีเจ็ดขวดเลยเว้ยเฮ้ย กดอันหนึ่งปุ๊บ ได้เลเวลร้อยสิบห้านะฮะ พอร้อยสิบห้าเสร็จปุ๊บ ให้เพื่อนๆเปิดกล่อง booster มาเลยฮะ ปุ๊บ ทีนี้เนี่ยพอเราเปิดกล่อง booster มาใช่ไหมฮะ เราก็จะได้ตัวกล่องที่เอาไว้ตีบวกชุดที่เราใส่นะครับ ก็ถอดออกเลยฮะ อ่า ไอตัวแหวนไม่เกี่ยวเมื่อกี้ถอดทำไมนะ อ่ะ โอเค กดกล่อง booster ได้เลยฮะ ไอตัวกล่องเขียวเป็นกล่องตีบวกอาวุธนะครับ กดไปปุ๊บ อ่า มันขึ้นว่าอะไรฮะ น้ำหนักคุณเกินแปดสิบนะ อ๋อ โอเค ทำน้ำหนักก่อนนะฮะ น้ำหนักตอนนี้น้ำหนักเราเกิน ก็เดี๋ยวเก็บของก่อน อ่ะ เก็บของเรียบร้อย กดใหม่นะฮะ ปึ๊บ อ่า ก็จะได้บวกสิบมานะครับ แล้วก็ไอตัวกล่อง booster ส่วนชุดสวมใส่นะครับ ก็กดไปเลยก็จะได้บวกสิบนะฮะ อันนี้ก็บวกสิบ อันนี้ก็บวกสิบ อ่า นี่นะฮะ เราก็จะได้บวกสิบชุดฟรีมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก็ต้องบอกว่าเป็นเขาเรียกว่าอีเวนท์ที่ค่อนข้างที่จะดีมากนะฮะ แล้วทีนี้เนี่ยนะครับ เพื่อนๆบางท่านก็อาจจะถามอีกว่าเราได้ตัว Ticket Enchant มาเนี่ย เราไปออฟที่ไหนนะครับ ไป Enchant ที่ไหนนะฮะ ก็ล่างคอนเหมือนเดิมนะฮะ ลงไปล่างพรนะครับ อ่า แล้วให้มาคุยกับไอตัว เอ็น พี ซี แมวตัวนี้นะฮะ นี่ตัวนี้นะครับผม ให้เราถอดไอตัว costume ส่วนหมวกก่อนนะฮะ มันออฟได้ทั้งส่วนหมวก อ่า กับส่วนหลังนะ แต่ส่วนหลังเนี่ยมันได้ตอนเลเวล หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นะครับ แล้วก็ออฟได้ตอน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แต่อันนี้เนี่ยส่วนหมวกออฟได้ตอน หนึ่งร้อยสิบห้า นะครับ เราก็กดคุยกับ เอ็น พี ซี ไปฮะ Enchant Love Rabbit นะครับ เดี๋ยวนะ อันนี้คือ costume เราแบบยังไม่ออฟนะฮะ เดี๋ยวเรากดออฟเลยแล้วกันปุ๊บ อ่ะ พอออฟแล้วปุ๊บ หน้าตามก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ เราก็จะได้หินอาชีพฟรีมาเลยนะครับ โอ้โห ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะดีมากนะครับ อ่ะ ทีนี้มี เอ็น พี ซี ตัวไหนบ้างในฝั่งนี้นะฮะ ตรงนี้เนี่ยนะครับผมก็จะมี เอ็น พี ซี ที่เอาไว้แลกตัวปั๊มนะฮะ ก็คือเป็นตัวข้าวต้มนั่นแหละนะครับ กดมาปุ๊บ แลกข้าวต้มนะฮะ ก็ไว้ปั๊มเลือดปั๊ม เอส พี นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ อ่า แล้วก็ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะฮะ จะเอาไว้แลกในส่วนของออร่าเขียวกับไอตัวใบเขียว ที่เอาไว้แลกพวกฟิเลียเชนอะไรพวกนี้ของโปรโมชั่น top up นะฮะ ซึ่งตัวนี้ผมไม่มีนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะฮะ อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูการรีสเตตัสรีสกิลหน่อยนะครับ อย่าลืมทำน้ำหนักก่อนนะฮะ ทำน้ำหนักให้มันเหลือ ห้าร้อย นะครับ มันมีอะไรที่หนักบ้างในตัว อ๋อ ไอตัวบูนะฮะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราขายบูทิ้งก่อน โอเค ไปรีได้นะฮะ เอ็น พี ซี รีเนี่ย เราสามารถรีได้จนถึงวันที่ แปด มิถุนายนนะครับผม ก็ในช่วงนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆแบบว่าอัพผิดนะฮะ สามารถมารีได้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลาสหลักคลาสเสริมอะไรอย่างเงี้ย รีได้ทุกคลาสเลยฮะ อ่า โอเค เอ็น พี ซี รีก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผม นี่นะฮะ ตัว โนวิด ปุ๊บ รีฟรีนะฮะ ตอนนี้เราต้องการรีสเตตัสใช่ไหมฮะ ก็กดรีสเตตัสไปปุ๊บ อ่ะ รีสเตตัสก็เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ อ่ะ โอเค หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ก่อนจะจากกันไปนะฮะ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์กับช่อง เอ็น ซี ของเราด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ